ชื่อเต้นะครับภาสกรนะครับก็หลังจากที่ได้คำแนะนำจากอาจารย์มาตั้งแต่ประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราได้ ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับกับชีวิตที่ผ่านมารู้สึกว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องของการการปฏิบัติหรือการสวดมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่ที่ทุกคนเคยทำแต่ว่าพออาจารย์แนะนำสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรู้สึกว่าชีวิตเรา ปรับเปลี่ยนไปในแนวทางที่ ที่ค่อนข้างดีขึ้นครับแล้วก็บางเรื่องที่ที่ที่ไม่ไม่เคยรู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้นกับกับชีวิตเรามันก็เกิดขึ้นแล้วเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็อยากอยากบอกว่า อยากให้ทุกคนเนี่ยครับมีการ สิ่งที่ไม่ไม่ไม่เคยลองหรือไม่เคยเชื่ออะไรต่างๆนะครับอยากให้รู้สึกว่า เราต้องต้องลอง ลองลองเปลี่ยนความเชื่อแล้วก็ลองลอง ลองปฏิบัติในสิ่งที่ สิ่งที่เราไม่เคยทำนะครับแล้วก็พออาจารย์แนะนำ ให้ให้ปฏิบัติแล้วก็ให้สวดมนต์หรือว่าให้ ให้นั่งสมาธิ ตอนนี้ทำทุกคืนครับแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตเรามีมีความสงบแล้วก็มีความสุขขึ้นครับแล้วก็ รู้สึกว่าชีวิตตัวเองเปลี่ยนไปในแนวทางที่ดีขึ้นเลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีเต้ด้วยครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ผมอาจารย์พัฒน์ครับนั่งอยู่กับเต้นะครับจริงๆเต้กับผมเจอกันเนี่ยไม่ค่อยบ่อย แต่หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่เราพูดคุยกัน
ครับ
วันนี้มันก็จริงหลายเรื่อง
ใช่ครับ
นะฮะความสุขความสมหวัง รวมถึงวันนี้ที่เป็นสิ่งที่เรารอมานาน
ครับ
ป้ายทะเบียนสวยๆ
ใช่
จากรถที่เรา ใฝ่ฝัน อยากจะขับอยากจะขี่ มันชัดเจน
คืออยากจะเล่ามากเลยครับอาจารย์เพราะว่า
<laughs>
คือคือเป็นคนที่มีความมีเซนส์รู้สึกว่า
อืม
เราเราอยากจะได้บางอย่าง
อืม
บางทีเราคิดว่าเอ๊ะมันจะมาได้ยังไง
อืม
จนวันนี้รู้สึกว่าอ้าวมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะบางทีมันก็เหลือเชื่อว่ามันเกิดขึ้นกับกับชีวิตเราได้ยังไงเหมือนกันครับอาจารย์
ครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ ต้องบอกเลยว่าคืออะไรมันอยู่ที่ข้างในของเราเอง
ครับ
ครั้งแรกที่ผมดูแต่ละคนเนี่ยผมจะรู้ว่าใครเนี่ยมีอะไรข้างใน
ครับ
อันนั้นเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติมาเราถึงบอกเขาได้แบบไม่ผิดพลาด แล้วสองก็คือว่า ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาหานะครับรวมถึงเต้ด้วยเนี่ย ก็ต้องคิดเหมือนกันว่าคือเขาจะตอบ คำถามเราได้ทุกเรื่องไหม แล้วบางอย่างที่เราถามมาเนี่ย ผมไม่เคยเตรียมนะกับ คนที่เขา ส่งมาให้นะ เพราะว่ามันไม่มีสคริปต์ ดังนั้นเขาเรียกอะไรดิบๆล้วนๆเลยว่าชัดไม่ชัดใช่ไม่ใช่
ครับ
แล้วมีอะไรที่ผิดพลาดสักเรื่องไหมล่ะ
ไม่มีครับ
นะ
แล้วเรื่อง
ลงตัว
คือจะบอกว่าเรื่องที่มันไม่ดีที่อาจารย์ทักมาแล้วมันก็เกิดขึ้นจริง
อืม อืมแล้วเป็นไงบ้างเรื่องนั้นไปผ่านไปได้ด้วยดีไหมครับ
ๆก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้ว
อ่านะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นฟ้าใหม่
ครับ
นะทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้มันก็ต้อง ดับได้มันก็เปลี่ยนแปลงได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมเห็น ในเฟซในสิ่งที่ เดินทางไปกับ ก็เรียกอะไร คนรู้ใจนะ ซึ่ง เขาไม่เคยคาดหวังว่ามันจะไวแล้วก็คลิกได้ง่าย
ครับ
ขนาดนี้แต่ผมมีมีบางอย่างที่เตือนเขาอยู่คือให้สติว่า เราต้องพยายาม แล้วความพยายามนั้นมันจะส่งผลดีกับชีวิตเรา
ครับ
ก็ขอบคุณ เต้นะครับที่เข้าใจในสิ่งที่มันต้องทำ เพราะถ้าผมแนะนำชี้แนะแต่กลับไปบ้านแล้วไม่ทำ แล้วเราก็แอนตี้ ขัดทุกอย่าง มันไม่เดินต่อมาถึงวันนี้
ครับ
แล้วสิ่งที่เราทำทุกวัน เรารู้ละ เราคงไม่กลับไป เป็นเหมือนเดิม
ใช่
แต่จะทำให้มันดีมากกว่าเดิมในทุกๆวัน
ต้องตั้งใจตั้งใจกว่าเดิมด้วยซ้ำตอนนี้
เออใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้ก็ต้องยินดีไปกับเขา
ครับ
แล้วก็วันนี้พูดมากขึ้นนะครับปกติไม่พูด ปกติเงียบมากถามปุ๊บ หลายไปหลายสิบคำอ่ะยังไม่ได้คำตอบสักคำวันนี้พูดเยอะน่าจะเป็นเรื่องของความปลาบปลื้ม นะ เต็มอิ่มในใจแล้วก็รู้สึกมีความสุขนะครับแม้กระทั่งผ่านการเป็นโควิดมานี่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้
ใช่ ใช่
นะครับฝากผู้ชมทางบ้านครับอยากมีความสุข อยากมีความสมหวังต้องทำยังไงครับเต้
ต้องตั้งใจนะครับแล้วก็ ปฏิบัติในสิ่งที่อาจารย์แนะนำจริงๆผมอ่ะ ผมมีความตั้งใจอยู่แล้วคือก่อนหน้านี้ผมจะเป็น